ล็อกเกอร์อ่ะมันเสียหมดเลย เอาไงดีว่าเราต้องแบกกระเป๋าเที่ยวจริงๆเหรอ คุกนักเรียน ก็ตรงๆครับเอาไว้ขังเด็กที่ทำผิด สร้างเสร็จเป็นของขวัญให้นางภายในคืนเดียว ถังไม้โอ๊กบ่มไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกัน สวัสดีจาก Heidelberg คุณอยู่กับ Six Sense และนี่คือรายการ ไม่ใช่ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey บันทึกเดินทางของเด็กติดเกมนะครับ อยู่กับ Six Sense คนเดิม เช้าเนี้ยเราออกเดินทางกันแต่เช้าเลย ฟ้ายังไม่สว่างเลย ตื่นตีสี่นะ เพื่อมา Heidelberg นะครับ เมืองเก่าแก่ของเยอรมัน มาชมปราสาทเก่าตามที่เราว่ากัน และมาตามรอยรายการไกลบ้านของช่องฟาโรสด้วย เพราะรายการนี้แหละที่ทำให้เราเห็นว่ามีปราสาทอยู่ที่นี่ แล้วก็อยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับผม แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ เราหาที่ฝากกระเป๋าไม่ได้ เราไม่ได้ค้างที่นี่นะ เราก็เลยเอากระเป๋ามาด้วย ล็อกเกอร์อ่ะมันเสียหมดเลย ตอนนี้ก็เลยแบบเอาไงดีว่า เราต้องแบกกระเป๋าเที่ยวจริงๆเหรอ เดี๋ยวขอเดินดูอีกนิดนะครับ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ พนักงานก็บอกว่าไม่มีที่ฝากแล้ว บางช่องอ่ะมันเปิดค้างไว้อยู่แล้วปิดไม่ได้ ก็เราก็เลยไม่มีทางเลือกแล้ว เอากระเป๋าใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวรีบเที่ยวแล้วรีบกลับมาแล้วกัน หน้าสถานีเขามี Tourist Information นะครับ เห็นว่าขายบัตรเข้าปราสาทแล้วก็ตั๋วบัสไปกลับด้วยนะ แต่เขาปิดวันอาทิตย์ <laughs> เราก็เลยไม่ได้มาเช็คให้ดูนะว่าปัจจุบันนี้ยังขายไหมแล้วขายอะไรบ้าง โอเค นั่งรถบัสจากสถานีมาไม่กี่ป้ายนะเราก็มาถึงย่านที่เที่ยวของเราแล้วนะ Heidelberg นะครับเป็นเมืองเก่าแก่ของเยอรมัน เขาว่าบรรยากาศดู slow life นะ ตอนนี้ก็ slow life อยู่แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเช้า <laughs> เมืองนี้เป็นที่ตั้งของ Heidelberg University ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไป <laughs> มันอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำเราจะไม่ข้ามไปนะ เราไม่ได้สนใจขนาดนั้น พูดเป็นเกร็ดเฉยๆ อ่า main หลักวันนี้ก็คือเราตั้งใจมาดูปราสาท Heidelberg นะครับผม ซึ่งจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปนะ แล้วเขาว่าข้างบนอะมองลงมาเห็นวิวเมืองสวยด้วยแหละ ตอนนี้เราอยู่หน้าอีกหนึ่งสถานที่ที่ตามรอยมาจากไกลบ้านนะครับ คุกนักเรียน แต่วันนี้ปิด <laughs> เอาจริงอันนี้รู้อยู่แล้วว่าปิด แต่ว่าแผนมันลงตัวแล้วจริงๆ เปลี่ยนมันไม่ได้นะ ก็ตรงๆครับเอาไว้ขังเด็กที่ทำผิด ทั้งแบบขโมยของทะเลาะกันทำลายข้าวของชาวบ้าน ก็จะขังตั้งแต่ สาม วันถึงสัปดาห์นึงเลย แต่ที่งงก็คือได้ยินมาว่าคนที่ถูกขังอ่ะยังสามารถออกไปเพื่อเข้าเรียนได้อยู่นะ สรุปขังหรือไม่ขังหรือยังไง แถวนี้เป็นถ้าดูแมปไม่ผิดนะ เป็นถนนสายหลักของเมืองครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีโบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะเป็นโบสถ์ใหญ่เลย Church of the Holy Spirit เป็นโบสถ์โกธิกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ เป็นที่ฝังศพของเจ้านครรัฐ และมีช่วงหนึ่งที่เป็นทั้งโบสถ์คาทอลิกและโบสถ์โปรเตสแตนต์ในตัวด้วยนะ เขาก็จะทำแบบเป็นที่กั้นแยกทำพิธีเป็นสัดส่วนไป แต่ว่าตอนนี้เป็นโปรเตสแตนต์อย่างเดียวนะครับ มันจะมีหน้าต่างแปลกๆอยู่ในโบสถ์นะ เป็นหน้าต่างที่มีสมการฟิสิกส์ของไอน์สไตน์ ซึ่งอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะครับว่าที่มาของการสร้างหน้าต่างนี้มันคืออะไร เห็นอะไรบนเนินเขาไหม นั่นแหละเป้าหมายต่อไปของเรา จุดไฮไลท์นะครับ ได้เวลาละ วิธีขึ้นลงปราสาทมี สอง วิธีนะครับผม เดินขึ้นไป ไม่ก็นั่งรถรางขึ้นไป เก้า ยูโรทั้งสองทางเลยนะ ในเมื่อเท่ากันแบบนี้เราก็ นั่งแทมสิครับ รออะไร <laughs> ตั๋ว เก้า ยูโรอันเนี้ยรวมค่าเข้าปราสาทแล้วก็ค่านั่งไปกลับเลยนะครับผม ก็คือใบเดียวจบ เดินเข้ามาครับเราก็จะได้ลอดผ่านประตู ElizabethGate นะ ตั้งชื่อตามเจ้าหญิงของอังกฤษอลิซาเบธสจวตนะครับ นางรู้สึกไม่ค่อยพอใจปราสาทแห่งนี้เท่าไหร่ รู้สึกเหมือนแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเหมือนบ้านนางนะ คือนางต้องจากบ้านมาเพื่อแต่งงานกับพระเจ้าเฟเดริกที่ห้าไง พอนางว่าอย่างนั้นอะเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีประตูนี้โผล่มาเลย สร้างเสร็จเป็นของขวัญให้นางภายในคืนเดียว เมื่อกี้เราเพิ่งเข้าไปที่ที่หนึ่งมานะ คือพิพิธภัณฑ์ยานะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายให้ดู ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเภสัชกร เรื่องของยาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มียา มีเครื่องมือ มีวัตถุดิบจัดแสดง แต่ข้อเสียก็คือ <laughs> มันไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษ <laughs> คือเราไม่ได้อ่านทุกอย่างนะ แต่ว่าบางอย่างที่แบบสนใจก็แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไร เป็นวัตถุดิบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มีหม้อต้มยาเหมือนอารมณ์เหมือนคาดวิชาปรุงยาในฮอกวอตส์ยังไงไม่รู้อะ เรายังไม่ได้พูดถึงปราสาท Heidelberg เลยเนาะ ที่เนี่ยเป็นหนึ่งในมรดกโลก เป็นทั้งปราสาทและป้อมปราการในสไตล์โกธิกบวกเรเนซองส์นะครับ สร้างจากหินทรายก็เลยมีสีแดงสวยเลย ไม่ทราบว่าสร้างตั้งแต่ปีไหนนะ แต่มีการกล่าวถึงครั้งแรกตอนปี หนึ่งสองสองห้า แล้วก็ไม่ได้สร้างเสร็จแค่ทีเดียวตอนนั้นนะ คือมีการต่อเติมมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการบูรณะหลายครั้งด้วย เพราะว่าก็ผ่านร้อนผ่านหนาวช่วงสงครามมาเหมือนกัน ศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดนฝรั่งเศสทำลาย พอผ่านมาก็โดนฟ้าผ่าอีก มีช่วงที่ถูกทิ้งร้างไว้จนเกือบโดนทุบทิ้งด้วยนะ แต่สุดท้ายก็บูรณะจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้ครับ อยู่ในร้านอาหารนะครับ ในเนี้ยมีอีกหนึ่งไฮไลท์ของปราสาทแห่งนี้อยู่ นั่นก็คือถังไม้โอ๊กบ่มไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จริงๆก่อนหน้านี้มันมีถังหนึ่งที่ติดตั้งตอนปี หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นะ ไม่รู้ว่าใช่ถังที่ตั้งอยู่ข้างนอกหรือเปล่า แต่เสียหายจากสงครามตอนปี หนึ่งหกหกสี่ เขาเลยสร้างถังใหม่นะ ให้ใหญ่กว่าเดิมไปเลย ซึ่งอันนี้อยู่ข้างใน โหแบบใหญ่จริงๆ ก็คือเขาว่าจุไวน์ได้สูงสุดถึง สองแสน ลิตรเลยนะครับ คนมือบอนมีอยู่ทุกที่ครับ ถังไวน์ก็ไม่เว้น เอื้อมไปถึงได้ยังไง ถ้ารวมอาณาเขตทั้งหมดมันก็ใหญ่นะครับ ตัวสวนเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกัน ปราสาทน่ะแน่นอนใหญ่อยู่แล้วจากที่เห็นเนาะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วข้างในตัวปราสาทเองอ่ะ ให้เข้าชมได้แค่ไม่กี่จุดเท่านั้นเอง มันก็เลยแบบใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเราจะไปแลนด์มาร์คสุดท้ายของเรากัน สะพานคาร์ลทีโอดอร์นะ ที่เราเห็นตั้งแต่ข้างบนเนี้ย คนเยอะเหมือนกัน โอ้ยลมดีมากเลย ไม่จัดแล้วนะ อยู่บนสะพานแล้วนะครับผม เมื่อกี้ตอนลงมาจากปราสาทก็คือ คนเป็นล้าน ใครจะมามาตอนเช้าๆแล้วครับ ตอนนี้สะพานคนก็เยอะเหมือนกัน อ่ะ สะพานคาร์ลทีโอดอร์นะครับผม อยู่เหนือแม่น้ำเนคคา จริงๆเมื่อก่อนเป็นสะพานไม้นะ แต่ว่าเจ้าชายคาร์ลทีโอดอร์ได้สั่งให้สร้างเป็นสะพานหินเมื่อปี หนึ่งเจ็ดแปดหก หลังจากนั้นก็โดนทำลายช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นสะพานที่สร้างขึ้นใหม่จากเงินบริจาคของชาวบ้านนะข้างบนนี้ก็จะมีรูปปั้นของเจ้าชายคาร์ลทีโอดอร์ เทพีมิเนอร์วา หอคอยฝั่งตะวันตกที่เราเดินผ่านมา เคยเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมือง และเคยเป็นที่กุมขังนักโทษด้วย และอีกอันก็คือ Bridge Monkey นะครับผม แต่ว่าเรายังหาไม่เจอ เจอแล้ว เขาบอกว่าถ้าลูบกระจก จะโชคดีร่ำรวยนะครับ แต่ถ้าลูบนิ้ว จะได้กลับมาอีก มาถึงแล้ว กระเป๋าเรา ยังอยู่ดีนะ แต่เมื่อกี้คือจังหวะซิทคอมมากเลย คือตอนที่เราเอากระเป๋าออกมาตู้ข้างๆ มันก็มีคนมากดเอากระเป๋าออกไป เหลือตู้นี้ตู้เดียวที่ยังใช้ได้นะ แต่ทำไมเมื่อเช้าเราไม่เห็นวะ เที่ยวทั้งวันแบบห่วงกระเป๋า ต้องรีบกลับมาก่อนแพนอ๋องอีกแล้ว ตอนนี้ก็รอรถไฟนะครับ ใช่ เย็นนี้เราจะเดินทางกันด้วยรถไฟอีกครั้ง แล้วเราจะไปค้างกันที่เมืองโคโลน เมืองสุดท้ายของเราก่อนออกจากเยอรมันนะ แล้วเจอกันที่โคโลน ถึงโคโลนแล้วครับ ตอนแรกเรากะว่ากลับที่พักแล้วเราจะหาอะไรรองท้องแล้วก็นอนเลย แต่ว่าคืนนี้มีแขกพิเศษรออยู่จ้า จำได้ไหมที่เราบอกว่าเราจะเจอเพื่อนสองคนในทริปนี้นะ คนหนึ่งเราเจอไปละ ส่วนอีกคนหนึ่งอยู่ในเยอรมันนี่แหละ แต่ด้วยการที่นางติดภารกิจต่างๆนะ ก็เลยทำให้มาเจอกันไม่ได้ แต่ไม่รู้ยังไง คืนนี้นางว่าง แล้วนางมาโคโลนพอดี ก็เลยเจอกันก่อนซะหน่อย สมาชิกปาร์ตี้ที่เคยร่วมทริปกันมาแล้วถึงสองประเทศ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ในที่สุดเราก็ได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ
แม็กกี้ครับจากทริปตุรกีและคาซัคสถานนะครับผมกี่ปีแล้ววะ
สองพันสิบเก้า
<laughs> เราก็ไม่เคยเที่ยวไหนกันอีกเลยจนกระทั่งนางมาอยู่เยอรมัน มาเจอกันอีกทีก็คือเจอกันนอกประเทศเลย <laughs> อืมวันนี้โปรแกรมเราคืออะไรนะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวผับนะคะ แต่ว่าเป็นผับเกาหลี เพลงเยอรมันเราไม่ฟัง
เหมือนที่นี่ <laughs> เขาบอกเกาหลีเหมือนเลยไปตุรกีเพื่อกินอาหารเกาหลี
กินอาหารเกาหลีอ่ะ
ใคร request
ฉฉันเอง ใจมันรักอ่ะ
วันนี้แต่งตัวโอป้ามากเลย
พร้อมแน่
พร้อมนะจะบอกว่าชุดเนี้ยโละทิ้งไปแล้ว
ๆทำไมอ่ะ
มันใส่มาสี่วันแล้ว แต่ว่าวันเนี้ยกลัวกลิ่น แอล แอล จะติด
อ๋อ
ก็เลยอ่ะเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนที่สถานีแหละก่อนก่อนนั่งรถไฟมา
ใส่มาแต่ก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ คือซิกเซนเป็นคนที่ไม่มีกลิ่นตัวอยู่แล้ว
ใช่โอ้ยนี่ช่วยขายอะเนี่ย
ไม่มีเลย อีเวนต์ไม่ไม่อาบน้ำสามวันก็ไม่มี
บ้าไม่เคยอาบถึงสามวัน
ไม่เคยอาบถึงสามวันไม่เคยไม่อาบถึงสามวัน
เอ้ยไม่ ไม่เคยไม่อาบถึงสามวัน อย่างมากก็วันเดียวตอนมาเที่ยวนี่แหละเออ
แต่ที่นี่มันหนาวไม่เป็นไรหรอก
แต่ตอนนี้ร้อน
มันร้อนเพราะนี้ข้างบนมันเป็น
ร้อนมาก
เขาเรียกว่า Heizung นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษฮีเตอร์
ไฮซุงนี่ภาษาอะไร
Heizung ภาษาเยอรมัน Heizung
อ๋อ นึกว่าอะไรรู้ป่ะตอนแรก
ดาบาย
<laughs> นึกว่าภาษาถิ่น something ที่ไทย
ไทยสุ
ไหนตอนแรกบอกว่าจะไม่ได้เจอกันในเยอรมันเนี่ยอยู่เยอรมันแต่ไม่ได้เจอกันเยอรมัน
ไม่พอดีไงมันกระทันหันแล้วเออทักมาหาเพื่อนว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ย
บ้าปะ พอดีมาก
แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันกำลังนั่งรถมาคืนอ่ะวันนี้มาปาร์ตี้ก็เลย
โชคชะตา
อยู่ ใช่ไหมมันไม่ได้ละล่ะ
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในฐานะที่เจอที่นี่แล้ว ก่อนเราจะไปตืดเดี๋ยวไม่มีเวลาพูด เรามีของจะมอบให้ตามธรรมเนียม
อ่ะ
จำได้ไหม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
จำไม่ได้อ่ะถือให้ สวยจังเลยอ่ะ
นี่พกมาเลยนะเนี่ย แบบว่าเผื่อไว้แบบไม่นึกว่าจะได้ใช้
น่ารักที่สุด
เยอรมันครับ ประตูชัย แล้วก็บ้านแบบเยอรมัน มีไส้กรอก มีเบียร์มีหมวก
แต่มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าสี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้น insert อยู่แล้ว วันนี้นะครับ
เป็นสาวเยอรมันแล้วตอนนี้
ใช่ครับ มีมีโคโลน ขอลาไปแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะไปเอ๊ะสังสรรค์กันต่อคืนนี้อีกยาวไกล
อือฮึ
แล้วเจอกับเราพรุ่งนี้ที่โคโลน ส่วนแม็กกี้ค่อยเจออีกทีที่อัมสเตอร์ดัมท้ายทริปสามวัน อันนี้คืออะไร
ที่อัมสเตอร์ดัมไง
ไม่
ซิกเซนไหม
ไม่ลมเหม็นมากเลยตอนไปที่ทีทาวคริสติเนีย
ใช่ไหม
เจอกันพรุ่งนี้เราเจอกันที่อัมสเตอร์ดัม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย